Ford Ranger Wildtrak 2017 ครับ ติดตั้งชุดไฟหน้า Bi-LED โปรเจคเตอร์ และติดตั้ง Daylight Bar ของแท้ Ford นะครับ สตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องไฟ Welcome Light แบบ Dynamic Style Audi จะทำงานนะครับ เป็นไฟวิ่งนะครับ คันนี้ติดตั้ง Daylight Bar ของแท้ Ford นะครับ ตัวนี้ครับ Daylight Bar ของแท้ Ford พร้อมชุดอัปเกรดนะครับเอาสตาร์ทเครื่องอีกทีครับ นี่ครับไฟ Welcome Light แบบ Dynamic Style Audi นะครับ Daytime ปกตินะครับ สว่างจัดนะครับไฟหรี่ครับ Daytime แท้นะครับ มี 2 ความสว่างนะครับ กลางวันกลางคืนนะครับ กลางวันสว่างมากนะครับ กลางคืนจะ drop แสงลง 50% นะครับ เอา Daytime ก็ปกติครับเอาไฟหรี่ครับ ลดแสงลงนะครับเอาไฟเลี้ยวครับ Daytime แท้บวกชุดอัปเกรดนะครับ อัปเกรดของทางร้าน TK นะครับ เพิ่มไฟเลี้ยววิ่งในตัวบาร์ได้นะครับ แบบนี้ของแท้นะครับไฟฉุกเฉินครับ เห็นไหมครับ ของแท้ก็มีไฟเลี้ยววิ่งในตัวบาร์ได้นะครับ ด้วยชุดอัปเกรดของทางร้าน TK นะครับไฟหน้านะครับ ไฟหน้าระบบ Bi-LED โปรเจคเตอร์นะครับตบไฟสูงครับ สูงต่ำในตัวนะครับ แล้วก็ไฟสูงเดิมก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟสูงติด 2 ที่นะครับ Bi-LED โปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับ แสงกว้างแล้ว cut off คมมากนะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ เอาปรับระดับหน่อยครับ ชุดปรับระดับสูงต่ำของ Wildtrak ยังใช้ได้ปกตินะครับ ปรับขึ้นลงได้เลยนะครับ cut off คมมากนะครับ ตัวนี้ ตบไฟสูงรัวๆได้เลยนะครับ Bi-LED โปรเจคเตอร์นะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ สนใจระบบไฟหน้า Ford ไฟหน้า Bi-LED โปรเจคเตอร์ Daylight Bar ของแท้ Ford งานเนียนๆ สว่างๆ ต้อง TK Racing ชลบุรีเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ